อ่ะละแม่งเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยอย่ายิงดิ เอาเอาเนี่ยรถรถรถ เหี้ยมันมีรถว่ะ
No.
อ๋อ อ๋อ อ๋อเฮ้ยอย่าชนดิอะไรเนี่ยขับรถภาษาอะไรคนเรา เฮ้ยอุ๊ยจะ ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีไม่มีควันเลยไม่มีสโมก โยนไปก่อน เฮ้ยโดน อุ้ยโอ้โห โอ้โห พระเจ้าช่วย โอ้โหยิงโดนว่ะ โหดชิบหาย เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว โอ้
กูได้ขึ้นไปด้วยปัญหา
ข้างบนเละจังวะ เละจริงนะเนี่ย เดี๋ยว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  <laughs> อะไรเนี่ยวุ่นวาย โอ้ยเหี้ยตาย จ่าแม่งตายต่อหน้าเลย จุดจุดดีจุดดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยกลัวว่ะ กูกลัวแล้วเนี่ย เฮ้ยเหี้ยเอาเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย โอ้อะไรวะเนี่ยกูงงหมดแล้ว อุ้ย เชี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หลบไม่ได้อึดโอ้ย เหี้ยแม่งยิงมั่วเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขอกระสุนหน่อยเพื่อนเออไปเลย อุ้ย เฮ้ยนั่นไง ตายแล้วมั้ง โอ้โอ้โห What the hell man เออ ไม่ไหวอะครับ ไม่ไหวเลยนะครับคุณลูกค้า เฮ้ยเออ ไม่เชียบไม่รู้อะไรก็ไม่รู้หาไม่เจอ โอ้ย โอ้ เดอะเฮลเออ ใครวะเนี่ยเพื่อนนี่วะ จ่ายอยู่นะครับเนี่ย เฮ้ยเชี่ยวุ่นวาย โอ้ย โอ้ ไอ้เชี่ยเออสวย แบะ เออจ่านอนไว้ จ่าเยอะชิบหาย
เรือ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 ตัวสไตล์
รถทับรถทับตาย เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ลั่นลั่นเลยเหรอ
เปลี่ยนไปเล่นเออเปลี่ยนเปลี่ยนไปเล่นไอ้นี่ดีกว่า เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง มาดีกว่าครับ ยิงต้องยิงทีละนัดด้วย ระยะมันไม่ได้วะต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆ ปล้ำจริงๆเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ซ้าย ซ้ายมี ใช่ไหมเฮ้ย โอ้ โอ้โหแม่ง ลาวิสกัน เพื่อนอยู่ใกล้ไหม จ่าครับใจเย็นนะครับลาวิสอยู่เออสวย มาเลยมาเลยคุ้มกันคนนึงคนนึงชุบ สวยสวย เออ เฮ้ย โอ้หนีแล้วหนีแล้ว เชี่ย วุ่นวาย
เฟิร์นยังมาตัวหมา
เออ โอ้ยิงไม่โดนเลยอะไรเนี่ย เลิกลักอะไรของคุณ เออสวยแล้วเพื่อนขอบคุณมากมากเลย ตายละ นะ โอ้ เออมีคนตายก็ยังดี assist กันไป assist กันไปก่อนเออไอ้นี่ชุบไอ้นี่มันช่างชุบจริงๆ คุณหมอในตำนาน หน่วยแพทย์ หน่วยแพทย์ อู้ แม่งเอ้ยกำลังจะวางระเบิด แพทย์สนาม เออ <laughs> แพทย์สนามมาอีกแล้วแม่งคนเดิมเลยว่ะ คุณหมอ หน่วยแพทย์ในตำนาน เดี๋ยวเดี๋ยวผมปีน ชุบ เฮ้ย โอ้โอ้ลูกซอง What the hell man หน่วยแพทย์ในตำนาน โอ้โห
เอ้า
เอาเอาไม่คุ้มกันเลย
ไม่คุ้มกันเลย
เออไอเนี่ยเก่งเว้ยไอตัวเนี้ยกูจำหน้ามันได้ โอ้โหเฮ้ยโถมกันขนาดนี้เลยเหรอ โถมยัน บ่อในเลย เอา อุ้ยเหี้ย fuck โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
ทำไมอ่ะ
มันมีคนหนึ่งฝั่งนู้นน่ะยิงแม่นผิดปกติเลยกูหลบหลังไม้มันมันไม่มีทางที่มันจะเห็นเว้ยมุมมันต่ำกว่ากู ยิงโดนได้ไงอ่ะ เกมนี้ไว้ใจไม่ได้นะ <laughs> คนแม่นจริงกับคนโปรเนี่ยผสมกัน เชี่ย ใช่แม่งอยู่ไหนวะกูหาไม่เจอ โดนโดนด้วยนะ โอ้ยโอ้ยโหดเกินมากดเขายันบ้านเนี่ย จริงๆ
กดขี่ข่มเหงเหลือเกิน
โคตรกดขี่อ่ะ ทำไมทำไมเราโหดจังเรามากดบ้านเขาเลยเนี่ยเอ้ยข้างหลังข้างหลังมาข้างหลังมา ข้างหลังมาข้างหลังมา เออ assist ไปดิ assist ไปดิ ตาย โอ้โหดเกิน เฮ้ย โอ้ เนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเก่งผิดปกติเลยอะ เวลสิบเก้าเองทำไมมันโหดเนี่ยเนี่ยไหม แพทย์สนาม หน่วยแพทย์ สูตินารีเวช โหดกันเกินกดยันบ้านเขาเลยเนี่ย เฮ้ย เอาตกใจ ไอ้เว้ย ไอ้จ่า
ไม่รู้จักการพลีชีพอ่ะ
ยังไงวะ ไหนอะ ฮัลเลฮูลา
ที่แค่สูงมีดวะ
ฮัลเลฮู อุแตก
ตู้เย็นปะ
กาดเข้าไป เออนะแล้วเว้ย วู้ โอ้โหสกอร์โหดมาก ให้ตายเถอะ What the hell
ง่ายจนเหลือเชื่อ <laughs> จริงไหมล่ะ